สุดยอดคำคมนักปรัชญาชาวโรมันโบราณ ผู้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนตลอดกาล
Marcus Tullius Cicero.
ตราบใดที่ยังมีชีวิต ตราบนั้นก็ยังมีความหวัง คนขี้โกหก ถึงแม้ในตอนที่พูดความจริง ก็ไม่มีใครเชื่อ ความเกลียดชังเกิดขึ้นจากความกลัว เสรีภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทำให้เกิดการปกครองแบบเผด็จการ และเป็นทาสที่ไม่ยุติธรรมและยากที่สุด มิตรภาพไม่รู้จักความอิ่ม ดังนั้นลักษณะของความรู้สึกอื่นๆ ก็เหมือนกับไวน์ที่บ่ม ยิ่งแก่ยิ่งหวาน ไม่ใช่ความปรารถนาเพื่อผลประโยชน์ที่สร้างมิตรภาพ แต่มิตรภาพทำให้เกิดประโยชน์ในตัวมันเอง พระเจ้าดูแลผู้ยิ่งใหญ่ แต่ละเลยผู้น้อย ความสุขควรขอจากพระเจ้า ปัญญาควรหามาด้วยตัวเอง มนุษย์มักเป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุดของเขา ความชั่วที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความทุกข์ การสนับสนุนอาชญากรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการไม่ต้องรับโทษ ความโง่เขลามักจะมองเห็นความชั่วร้ายของคนอื่น และลืมความชั่วของตนไป ความโกรธเป็นจุดเริ่มต้นของความบ้าคลั่ง เพื่อนพูดความจริงเสมอ ศัตรูไม่เคย ผู้ที่มีเงินไม่สามารถถูกลงโทษได้ การตกแต่งที่สำคัญที่สุดคือจิตสำนึกที่ชัดเจน ความเข้าใจตนเองในเรื่องคุณธรรม และความชั่วร้ายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าไม่มีความเข้าใจนี้ทุกอย่างก็จะสั่นคลอน ยิ่งเป็นคนฉลาดมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งถ่อมตัวมากขึ้นเท่านั้น Marcus Tullius Cicero เกิดเมื่อปีก่อนคริสตวรรษที่ 3 มาคุสเป็นนักปราชญ์และนักกฎหมายที่มีชื่อเสียงในโรมันโบราณ ซึ่งเขายังเป็นนักเขียน และนักบรรยายที่มีผลงานทางวรรณคดีมากมายอีกด้วย ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราในวันนี้ หวังว่าคำคมดีๆที่เราได้แชร์กันในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและพลังให้กับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคำพูดดีๆ เพื่อไม่พลาดคำคมและเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ